2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นร่วงเละเทะทั้งหุ้นเล็กหุ้นใหญ่กองทุนต่างชาติกองทุนบ้านเราร่วมถล่มกันขายหมด แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะในตลาดหุ้นก็ยังมีโอกาสอยู่เหมือนกัน แต่คำถามในฐานะของนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเราเนี่ยเราก็ต้องถามตัวเองว่าเราควรจะเข้าหุ้นตัวไหนดี หรือจะเข้าหุ้นอย่างไรจะคัดหุ้นอย่างไร อันเนี้ยเป็นคำถามโลกแตกพอสมควร และก็เป็นคำถามที่ทุกครั้งที่เกิดวิกฤต คนก็จะพยายามแกะโจทย์เรื่องนี้เหมือนกัน สวัสดีครับ ผมหยงครับ ผมลงทุนในตลาดหุ้นไทย ตลาดหุ้นต่างประเทศ Futures Option CFD มาตอนนี้ก็ 16-17 ปีแล้ว ผมจึงออกแบบคลาสสดตรงนี้ขึ้นมา สิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดพวกเราคือในการกรองหุ้นนะครับในเชิงคุณภาพคุณทำได้อย่างไร ในวันนั้นผมก็จะมาไล่ criteria ในแต่ละข้อ พร้อมกับยกตัวอย่างและ case study ให้เราเห็นกันทั้งในกรณีหุ้นตัวใหญ่แบบ Big Cap เลย และก็หุ้นที่เป็น Small Cap เพราะวิธีการเล่นมันไม่เหมือนกัน นอกเหนือจากองค์ความรู้ทั้งหมดสิ่งที่ผมอยากให้มากๆเลยคือให้แนวทางให้ guideline ว่าในแต่ละภาวะตลาดเนี่ยคุณควรจะคัดกรองหุ้นอย่างไร ผมว่าตรงนี้สำคัญมาก คลาสนี้เป็นคลาสสอนสด 1 วันเต็ม หลังจากที่คุณได้เรียนในคอร์สนี้แล้ว สิ่งที่คุณจะได้ คุณก็จะได้แนวทางได้สูตรในการคัดกรองหุ้น ในการหาจังหวะเข้าหุ้น และก็มาเห็นกำไรตอนที่ตลาดกลับมาด้วยกันนะครับ เรียนที่นี่ที่เดียวที่ SkillLane ครับ
การกลับมาครั้งแรกของหยงในรอบ 5 ปี สัมมนาสอนสด 1 วันเต็ม พิเศษ เวิร์กช็อปวิเคราะห์หุ้นจาก Watchlist พร้อมให้คุณเอาไปทำการบ้านต่อ เหลือเพียง 10 ที่นั่งสุดท้ายเท่านั้น สำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ ที่นี่ที่เดียวที่ SkillLane